สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie Alan คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อเสียโดยรวมของทาง Disney Plus Hotstar ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook Fanpage ตีลังกาดูหนังไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมจะนำรูปภาพที่เพจเขาแคปมาเนี่ยมาบรรยายให้เพื่อนๆฟังกันครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อเสียข้อแรกของทาง Disney Plus Hotstar เนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียที่ทำให้อารมณ์ของหนังหรือว่าซีนนั้นๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็เป็นการตัดฉากของหนังนะครับ หนังที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือทอเทพเจ้าสายฟ้าภาคแรกครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลย เพื่อนๆเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยไหมครับ ทาง Disney Plus Hotstar เนี่ย ฉากที่ทอปาค้อนไปนะครับ ปาวืดครับ ปาไปโดนอะไรไม่รู้ แต่ทางฉบับฉายโรงเนี่ย ปาไปโดนยักษ์น้ำแข็ง เหมือนที่ควรจะเป็น แต่ Disney Plus กลับตัดออกครับ ก็นี่เป็นจุดหนึ่งครับที่น่าเสียดายมากๆ และยังมีอีกฉากหนึ่งด้วยนะครับ ฉากที่ทอจูบกับเจนฟอสเตอร์
I will return for you. Deal, deal.
อันนี้คือเห็นชัดเจนเลยครับ ทอ Disney Plus Hotstar ไม่จูบเจนฟอสเตอร์ แต่ทอฉบับฉายโรงจูบแบบอย่างนัวเนียเลย คืออะไร จุดถัดมานะครับก็คือปรับ frame rate ของหนังครับ หนังที่ผมยกตัวอย่างมานะครับคือ Avenger Endgame ครับ Avenger Endgame ใน Disney Plus Hotstar จะอยู่ที่ สองชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีสามสิบหกวิครับ แต่ถ้าเป็นฉบับฉายโรงนะครับ จะอยู่ที่ สามชั่วโมงหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิครับ ก็นี่คือการปรับ frame rate ของทาง Disney Plus Hotstar ครับ การปรับ frame rate ของหนังเนี่ยทำให้การดูหนังเนี่ยผมจับผิดได้เลยนะ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ดู Avenger Endgame ไม่ต่ำกว่า สิบ รอบอะดูแบบดูซ้ำๆวนๆอะจนผมรู้ว่าประโยคไหนที่มันควรจะเว้นวรรคช่องไฟให้ตัวละครพูดนะครับ แต่พอมาดูในแอป Disney Plus Hotstar แล้วเนี่ย ผมจับผิดได้เลยว่าเขาปรับ frame rate ครับ ก็เป็นอีกจุดที่น่าเสียดายมากๆ จุดสุดท้ายคือการ crop ภาพของหนังครับ มันทำให้ mood ของหนังเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาภาพตัวอย่างให้ดู แต่ขออธิบายก่อนนะว่าการ crop ภาพของในแอป Disney Plus Hotstar เนี่ยเป็นยังไง ก็คือ ปกติเขาจะใช้อัตราส่วนเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แต่พอมาในแอป Disney Plus Hotstar เนี่ย บางเรื่องใช้เป็น สี่ต่อสาม โดยการ crop ฉากที่อยู่รอบๆเนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้บางองค์ประกอบในหนังเนี่ยที่มันควรจะเป็นอยู่นะครับ ก็ถูกตัดทิ้งไปเลย แบบน่าเสียดายมากๆ เขาไม่ได้ใช้อัตราส่วนนี้อยู่แล้วนะครับในการถ่ายทำไม่เหมือนกับทาง เอช บี โอ Go นะครับ เรื่อง Justice League Zack Snyder อันนั้นเนี่ยเขาใช้ สี่ต่อสาม เพราะว่าทางผู้กำกับเนี่ยเขาถ่ายทำมาเป็นแบบนั้นนะครับ และนั่นก็คือข้อเสียต่างๆของทาง Disney Plus Hotstar นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพบว่ามีจุดไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย